เปิดคิวงานหมอลำใหญ่ประจำเดือนเมษายนนะครับผม ขออนุญาตอ่ะเรียงเป็น ห้า อันดับนะครับ คิวงานหมอลำประจำเดือนเมษายนและขอเป็น เจ็ด คณะแล้วกันนะครับ แล้วก็การเปิดคิวงานจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นงดดราม่านะครับ เป็นการเปิดคิวงานอัปเดตคิวงานว่ามีคิวงานแสดงอยู่ที่ไหน แล้วก็มีคิวงานวันไหนที่ว่างบ้างนะครับ เผื่อเจ้าภาพสนอกสนใจสามารถติดต่อเข้าไปทางหน้าเพจของหมอลำแต่ละวงได้เลยนะครับ หรือติดต่อไปทางเบอร์ที่เขาได้ลงไว้หน้าเพจเลยนะครับ มาถึงอันดับที่ห้านะครับ มี ยี่สิบสี่ คิวงานได้แก่หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผมมี ยี่สิบสี่ คิวงานอยู่ในอันดับที่ห้านะครับ ขออนุญาตอัปเดตเป็นคิวงานวันนี้เลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีอุดรธานี สิบสอง นะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สิบสาม อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี สิบสี่ อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ สิบห้า อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด สิบหก นะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สิบแปด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สิบเก้า อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พักวงนะครับ เตรียมโปรเจกต์ ยี่สิบห้า กรุงเทพปริมณฑลครับ ยี่สิบหก ตลาดนินจาอมตะชลบุรีครับ ยี่สิบเจ็ด ตลาดบุษยมาศสำโรงใต้ครับ ยี่สิบเก้า นะครับ อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ สามสิบ อยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต่อมาเป็นหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คิวงานอยู่ในอันดับที่ห้าร่วมกันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ สิบสอง อยู่ที่อำเภอจังหารร้อยเอ็ด สิบสาม อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ครับ สิบสี่ อยู่ที่อำเภอศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ สิบห้า อำเภอมัญจาคีรีขอนแก่น สิบหก อยู่ที่อำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับ บ้านเข้าเนาะขออภัยนะครับถ้าอ่านผิด สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด สิบแปด อยู่ที่อำเภอกุดบากสกลนคร สิบเก้า อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ยี่สิบ อยู่ที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บ้านแก่นชัยภูมิครับ ยี่สิบสอง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ยี่สิบสาม อยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร ยี่สิบสี่ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่อำเภอ ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาเป็นหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ มีอัน ยี่สิบสี่ คิวงานอยู่ในอันดับที่ห้าร่วมกันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด วันนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ สิบสอง ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี สิบสาม อำเภอสำโรงตะสำโรงทาบนะครับ จังหวัดสุรินทร์ สิบสี่ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สิบห้า อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ สิบหก อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สิบแปด อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ สิบเก้า อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบ อำเภอนากลางหนองบัวลำพูครับ ยี่สิบเอ็ด รอสถานที่นะครับ ยี่สิบสอง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ยี่สิบสาม อำเภอเมืองชัยภูมิครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า พักวงนะครับ แล้วก็ สามสิบ อยู่ที่ภูเขียวชัยภูมิครับ ต่อมานะครับ อันดับที่สี่ได้แก่หมอลำใจเกินร้อยครับ มีคิวงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คิวงานนะครับ อยู่ในอันดับที่สี่ครับผม วันที่ สิบเอ็ด วันนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ สิบสอง อยู่ที่อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ สิบสาม อำเภอเมืองหนองคายนะครับ สิบสี่ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับ สิบห้า อยู่ที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ สิบหก อยู่ที่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอสูงเนินนครราชสีมาครับ สิบเก้า นะครับ อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ยี่สิบ อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับ ชัยภูมิ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นครับ ยี่สิบสอง นะครับ อยู่ที่บ้านอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยี่สิบห้า อยู่ที่ ปากทางเข้าอ่าปากปากทางเขาตาโลพัทยาชลบุรีนะครับ ยี่สิบหก อยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับอำเภอปลวกแดงระยองครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ตลาดรวยทรัพย์ บางพีสมุทรปราการนะครับ ยี่สิบแปด ตลาดกินซ่ารังสิตปทุมธานีครับ สามสิบ นะครับ อยู่บุญบั้งไฟบ้านพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ต่อมาเป็นอันดับที่สามนะครับ ได้แก่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ในอันดับที่สามนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด คิวงานครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ยี่สิบสอง นะครับ อยู่ที่มัญจาคีรีขอนแก่น สิบสาม อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ สิบสี่ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ สิบห้า กันทรวิชัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ สิบหก อยู่ที่อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษครับ สิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ สิบแปด อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สิบเก้า นะครับผมอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่น ยี่สิบ อยู่ที่อำเภอสูงเนินนครราชสีมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นงานของกำนันแกะนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม เดินทางนะครับ ยี่สิบสี่ เสี่ยโจจังหวัดขอนแก่นครับ ยี่สิบห้า รอสถานที่ ยี่สิบหก อยู่ที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบแปด อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบเก้า พักเดินทางนะครับ สามสิบ กำนันแกะนะครับ ก็เกือบเต็มเนาะ มีพักเดินทางสองวันแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเต็มนั่นแหละเนาะ อ่ะ ต่อมาอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองได้แก่หมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับ มีคิวงานทั้งหมด ยี่สิบเก้า คิวงานนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอวันที่วันที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยอ๋อขออภัยครับวันที่สิบเอ็ดอยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด สิบสองอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับสิบสามอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผมสิบสี่อยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่สิบห้าอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับสิบหกอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับวันที่สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันที่สิบแปดอยู่ที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับสิบเก้าอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูยี่สิบอยู่ที่บ้านติดต่อนะครับ ติดต่อนี่น่าจะเป็น เมืองเลยไหมครับอันนี้ไม่ได้ลงไว้เนาะลงไว้แต่บ้านติดต่อนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับยี่สิบสองอยู่ที่อำเภอบ้านนาว่า จังหวัดนครพนม ยี่สิบสามว่างวันเดียวนะครับยี่สิบสี่อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบห้าอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับยี่สิบหกอยู่ที่สวนรถไฟจตุจักรจตุจักรกทมนะครับยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับรอสถานที่นะครับผม ต่อมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งได้แก่ หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ วันที่สิบเอ็ดวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองมหาสารคามครับสิบสองอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับสิบสามอยู่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิบสี่อำเภอเมืองขอนแก่นสิบห้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับสิบหกอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับผมวันที่ สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสิบแปดอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับสิบเก้าอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิยี่สิบอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบเอ็ดนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับยี่สิบสองอำเภอโนนสังจังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบสามนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับยี่สิบสี่นะครับอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีครับยี่สิบห้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับยี่สิบหกนะครับอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะน่าจะเป็นร้อยเอ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับยี่สิบเจ็ดอยู่ ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบแปดอยู่ที่บิ๊กซีเพชรเกษมกรุงเทพนะครับยี่สิบเก้าอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับสามสิบนะครับอยู่ที่อำเภอ อยู่ที่ โรงเรียนเหรอ เบญจมราชรังอะไรสักอย่างเนี่ยขออภัยนะครับ เขาเขียนเหมือนจะยังไม่ครบมันเป็นรอเรือแล้วก็อันนี้เนาะอ่ะนี่นะครับอยู่ที่อ่าวันที่สามสิบนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขียนไว้ว่ายังไงนะครับ นี่ก็คือเป็น เจ็ดนะครับเจ็ดคิวงานเจ็ดหมอลำวงใหญ่นะครับเปิดคิวงานเนาะมีบางวงที่ยังมีคิวงานว่างอยู่นะครับเจ้าภาพท่านใดสนอกสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปทางหน้าเพจของหมอลำแต่ละวงได้เลยนะครับแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงนะครับที่อยู่ใกล้กับที่ไหนที่หมอลำกำลังจะไปลงนะครับอย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจหมอลำแต่ละวงที่เราชื่นชอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ